พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกและรัฐมนตรีว่ากลาโหม หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล รองนายก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยงยุทธ ยุทธวงศ์ รองนายกรัฐมนตรี พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาปกรณ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าต่างประเทศ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สุวพันธ์ ตันยุ วันธนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลเอกอุดมเดช ศรีตบุตร รัฐมนตรีช่วยกลาโหม สมหมายภาษี รัฐมนตรีว่าคลัง พิเชษฐ์ ดุรงคะเวโรจน์ รัฐมนตรีว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วีระ โรจน์พจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าวัฒนธรรม กฤษณพงศ์ กีรติกร รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ นาย นายดอน ปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ นางกอบการ วัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬา พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา รัฐมนตรีว่าเกษตรและสหกรณ์ พลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าคมนาคม นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีช่วยคมนาคม พลเอกดาวพงษ์รัตนสุบรรณ รัฐมนตรีว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายพรชัย รุจิประภา รัฐมนตรีว่าเทคโนโลยีและ เอ่อขออภัยนายพรชัยรุจิประภารัฐมนตรีว่าเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าพลังงาน พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญละ กัญญะ รัฐมนตรีว่าพาณิชย์ นางอภิรดี ตันตราภรณ์รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่ามหาดไทย นายสุธีมากบุญรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่ายุติธรรม พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ รัฐมนตรีว่าแรงงาน พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยรัฐมนตรีว่าศึกษาธิการ พลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ศาสตราจารย์นายแพทย์รัตนะ ขออภัย ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าสาธารณสุข นายแพทย์สมศักดิ์ ชุนหรัศมี น่าจะอ่านผิดนะครับนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์บ่ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข นายจักร มน ถาสุขวณิชรัฐมนตรีว่าอุตสาหกรรม บางชื่อก็ไม่ไม่คุ้นนะฮะไม่เคยได้ยินเลย <laughs> อ่านผิดก็ต้องต้องต้องขออภัยนะสะกดหรืออักขระผิดนะเป็นชื่อยศหรือนามสกุล เพราะบางท่านเนี่ยไม่คุ้นไม่เคยได้ยินชื่อเลย <laughs> เนาะ อ่าก็หนึ่งนะประยุทธ์หนึ่งเขาเรียกประยุทธ์หนึ่งครม.ประยุทธ์หนึ่งนะนะเนาะ